สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้แม่เจ๊ก็มาถึงสนามบินร้อยเอ็ดแล้ว ถึงสนามบินร้อยเอ็ดแล้ว ทำเรื่องตั๋วก่อน แม่เจ๊จะไปกรุงเทพจ้า ไปหาลูกสาวคนเล็ก ไปบ้านลูกสาวคนกลาง ลูกสาวคนกลางก็คือคนนี้แหละ เนี่ย คนนี้แหละจ้ะ เขามีครอบครัวซื้อบ้านอยู่แถวสุขสวัสดิ์ สุขสวัสดิ์สามสิบ ลูกสาวคนกลาง คนโตก็อยู่ยโส คนเล็กทำงานอยู่กรุงเทพ อยู่แถวนวนคร แม่เจ๊ก็จะเดินทางไปหาลูกสาวคนเล็กเลยค่ะ เขาทำงาน ขายของออนไลน์ด้วย เขาไม่มีเวลา คิดถึงเขาเลยจะไปลงไปหาเขา
เอาแต่ไหนเนี่ย
ยังรออย่างอยู่
เออมันจะขาดตาย เนี่ยพี่ปากมันใส่เนี่ย
นี่
เอามาใส่เออใส่ลงมา
อ่ะ เอา
ใส่ดีๆมึง โอ้ยกูดำตาย
เมื่อกี้ใบเกิด ใบเกิดน้องเมฆก็มีปัญหา
แม่
ถ่ายเอกสารไม่รู้อะไรก็ตอนมาเขาก็เลยต้องเช็ควันที่มา อ่า ถามหาอันบัตรอันเก่าไม่เก็บไว้ไง ตั๋วเก่าไง
ไปยังก็อยู่
อ๋อตอนมายังมาได้เลย ตอนกลับยังไม่กลับเหรอ
เอาก็อยืนนี่แหละมึง
ก็กลัวรักเด็กกลับ รักเด็กไป
ไม่กลับก็ต้องอยู่นี่
เอกสาร
ใช่ไหม
ถ่ายเอกสารเขาต้องการตัวจริงไงตัวจริงใบเกิดไง
อยู่กับตานะ นางนาว
ถ้าตอนมายังมาแล้วมาได้เลย ตอนกลับจะไม่ให้กลับเหรอน้องเมฆ ไม่ให้เมฆกลับก็ทิ้งไว้นี่นะ
อยู่อยู่กับตาใช่ไหม นอง อยู่กับตาไหม
ต้องพกตัวจริง ไม่ต้องถ่ายเอกสารมา เอา มันจะได้ไม่ยุ่งยาก ใบเกิดเด็กอะ ต้องพกตัวจริงเลยใส่ถุง
ใส่อันนั้นมาใส่
เออ เอาใส่ถุงแพ็คดีๆ ทีดีๆมา นี่มันถ่ายเอกสารมา
หุ่นอยู่
เออ มัน มันไม่ง่ายเหมือนตัวจริง ถ้าตัวจริงมันง่ายกว่าไง ใช้ตัวจริงดีกว่า ถ้าข้ามฝั่งไปประเทศลาวก็เหมือนกัน เขาก็ใช้ใบเกิดเด็ก ถ้าถ่ายเอกสารแล้วมันยุ่งยากนะลำบาก
ยาก
เออ ต้องเอาตัวจริงเลย เอาใส่แพ็คใส่ซีลใส่ถุงพลาสติกอะไรดีๆ เอาตัวจริงไปเลย ไม่ต้องไปถ่ายเอกสาร อืมอย่าน้องดาว
เดี๋ยวมันก็ไปเฮ็ดบัตรได้แล้วสามปีรวมสมบัติจักปีไปเฮ็ดได้วันหน้า
อืม น้องดาวมันน้องดาวมันทำบัตรประชาชนแล้วไงมันมีบัตรแล้ว
นี่ก็เฮ็ดได้อยู่มันเฮ็ดบ่ทันได้หรอก
เมฆมันยังไม่ได้ทำบัตรมันต้องใช้ใบเกิด
เฮ็ดบ่ทันได้หรอก
เสร็จยัง
นี่ยังต้องเอายากไปนั่นแหละที่หลังเอาใบจริงเลย
ยากก็เพราะว่านามสกุลมันบ่คือกัน
เออก็นามสกุลพี่กับน้องนามสกุลไม่เหมือนกันเขากลัว
ไม่ ไม่ไม่เหมือนกับคนที่พาไปไง
เขากลัวรักเด็ก
โอ้
ไปเธอก็ต้องเอาตัวจริงเลยทีนี้ไม่ต้องถ่ายเอกสารหรอกเอาตัวจริง
ก็ตอนแรกไม่ได้เอาไปตั้งแต่แรกไง
อืม
ตอนมา
เอาตัวจริงอ่ะใส่
ไม่ได้เอามาด้วยก็เลยบอกว่าเขาบอกเอาถ่ายเอกสารได้ถ้าเป็นแม่
ซีลใส่พลาสติก
มันนามสกุลบ่คือกันกับแม่
เออ
เออ
ดาวมัน
แล้วมันไม่คือเหมือนกันกับไอ้ดาวเหรอ
มีบัตรประชาชนไงดาว
เออ
อันนี้ก็ไปเฮ็ดบัตรได้แล้ว ขายบัตรได้แล้ว
ต้องเอาตัวจริงเท่านั้นถ่ายเอกสารไม่ได้
เอาตัวจริงมาโลดเพื่อใส่อันกระดาษ ห่อดี
เออคนนั้นนั่น
เขาแล้วก็เสริมสุขมันก็เหมือนพ่อมันอยู่แต่ว่าพ่อมันไม่ได้ขึ้นมา พ่อมันไม่ได้มาด้วยไง
<laughs>
แม่ก็พอมานำมาเป็นคนละคนละ ออกจังโมง
นามสกุลพ่อมันอยู่
ออกจังโมง
บ่ายสองสิบนาทีนุ่นดีเลย
โอ้
เท่าไหร่นะ
บ่ายสอง
นั่นแหละรีบมาไงเป็นไง
จักแล้วคือว่าออกบ่ายโมงจ้ะ
อ่า
อ๋อแต่เขาให้ขึ้นไปขึ้นเครื่องบ่าย
เออ กูไปนั่งขายอยู่เนี่ย
เอาบัตรไว้ก่อนเด้ออย่าเพิ่งขึ้น
แล้วนี่ไงบัตร
เอาไว้ขึ้น
เวลาขึ้นไปเครื่องก็ต้องใช้บัตรอีกใช่ไหม
ใบจริงมันก่อน เกือบนอนจากมันแต่
วันนั้นที่เราดูข่าว
เขาก็ใส่ซองมาตัวเนาะมันมีซอง
ค่ะ วันนั้นที่เราดูข่าวหลังคารั่วตรงไหน
แล้วก็ใส่
ตรงนั้นมั้งใช่ไหมเนี่ย นู่นตรงนั้นนะจุดนั้นนะจุดนั้นนะ หลังคารั่วน้ำไหลตรงไหนจุดนั้นแหละเนี่ยอยู่ทางเข้าตรงนั้นนะ ไปตรวจบัตรผู้โดยสาร วันนี้เราก็จะรอขึ้นเครื่อง ก็รอเวลานะคะ แม่เจ๊ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะค
เข้าห้องน้ำก่อนแม่มาเข้าห้องน้ำก่อน
อ่าเข้าห้องน้ำ
ะ
ห้องน้ำอยู่ไหนอะ
กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่เจ๊ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะขอบคุณจ้า
ดูดูปะ